บักหลาย ไปวุ่นๆเลย ปลาดีหน่อยๆนึงค่ะมันบ่ได้เป็นดีใหญ่ จังได๋ โอนสิกินบ่ มาผู้เดียวเอาปลาบ่เปลี่ยนที่บ้านนี่ พี่น้องเอ้ย คน ปวดปวด คน ต้องมาที่พุ่นเบิ่งกันพี่น้องต้นไผ่ สากลากอยู่พี่ สิพามายามลีเด้อค่ะพี่ ลี โอ้ยปลาแม่งคือหลายที่หั่นน่ะโอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลูกคอกทั้งซิ่วทั้งลูกคอกบักหลาย เพิ่น สิเอาใส่ตาตัวบัดนี้โอ้ ทั้งหอดไส้พุ่น โอ้ยพุ่น ไปเก็บกระตาออกซะก่อน เดี๋ยวปลาใส่ค่ะ โอ้วันนี้มัน ยามดี เดี๋ยวปลาบักหลายเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด โอ้ เอาใส่ตาดิบัด โอ้หลายคัก นี่สิปวดปวด เอาปลาค่ะพี่น้อง ปลาปลา โอ้ย เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ยบ่เห็นโอ้ นี่ ค่ะ มีปลาบ่ ค่ะ สิมาพยายามอีกลีหนึ่งเด้อพี่น้อง ลีนี้เขาคือบ่ไหลวะ คือบ่ไหล คือบ่ไหลจุกๆ คืออันนั้นพู้น อันนั้นเห็นบ่พู้น อยู่ไกลๆ พู้น เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงอยู่ พู้น นี่ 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 ไปเบิ่งสิมีบ่ จะมีสักตัวไหม อุ้ย มีหยังเนี่ยล่ะ โอ้ย นี่บ่มีเลยพี่น้อง ไม่มีเลย พู้นลีพุ้นจะมีพุ้น เห็นบ่ นี่ นี่ ข้าวงามงามบัด ได้ข้าวสากแล้วทั้งสิงามคัก